ครับ คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ตัดมานะครับ หลังจากที่เราทำกับข้าวเสร็จแล้วนะครับ เราก็มากินข้าวกันนะครับพ่อพี่น้องมาว่าหลายใหญ่ให้โอ้มาเลยครับมาเลยพี่น้อง โอ้นี่ของผมมีกับข้าวนี้นี่นี่ ผัดเห็ดผัดเห็ด ผัดเห็ดขาวหิมะนะครับเนาะซื้อมา ก็ไม่ได้อยู่ป่าอยู่เขานะครับได้มีเห็ดโคนกินนะครับโอ้มีตับนะครับมีตับมือนึ่ง มีปลาสบะนึ่งด้วยมีน้ำพริกกะปิของโปรดผมนะครับมาครับน้องอะไรให้เนาะ โอ้ขออนุญาตหนึ่งก่อนเนาะ น้ำพริกกะปิน่ากินมาก ชอบมากเลยครับมะเขือพวงโรยหน้านี่อุ้ย นี่ อ้าวพี่น้องต้องขอโทษด้วยนะครับใครที่ไม่กินน้ำพริกกะปิ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่ผมชอบนะครับกินได้นะครับกินได้ นี่ ลองพริกก่อนพี่น้อง อือหือ โอ้โหลืม กลัวคอก่อนโกโก้ร้อนๆครับ มาพี่น้อง อืม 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 สุดยอด อืม ลองตับก่อน นี่ อืมจิ้มพริกกะปิจักหน่อย มาพี่น้องนี่โอ้โหตับใหญ่ๆนานๆกินทั้งทีนะครับ อือหือ อืม อือหือ เห็นเขากินซอยจุ กินตับดิบๆต้องขอโทษด้วยนะครับผมไม่กล้ากินจริง แต่เราก็ไม่ว่าอะไรใครนะ คนมักก็มีแล้วแต่คนชอบนะครับของกินอร่อย แต่มันก็อันตรายนะครับนะ อร่อยแต่ก็อันตรายของดิบนะครับ ยังไงก็ถ้าเลือกได้ก็กินสุกนะครับ แล้วแต่ใครชอบนะครับเนาะ อันนี้เขาว่าพูดว่าแล้วแต่ใครคนชอบดีกว่านะครับ แต่ กระทรวงสาธารณสุขนะครับเนาะ ก็ออกมารายงานนะครับแจ้งว่ามันอันตรายนะครับนะ อืม เสี่ยงต่อโรคหลายอย่างครับ โรคหูดับพยาธิใบไม้ตับเออ นะครับ อืม อืม ซึ่งผมก็รักตัวเอง รักสุขภาพตัวเองนะครับเนาะ เราก็ขอกินสุกดีกว่านะครับ อือหือ อืมเสือกรอบๆอือหือยอดฮะ อืมหลายอย่างเกินไม่รู้จะกินอะไรเลย อือหือ อืมลองผัดเผ็ดแค่คำก่อน อืม อือหือ ผัดเผ็ดปรุงได้รสชาติลงตัว มีความหวานจากน้ำเห็ดนะครับ ไม่ต้องตัดน้ำตาลเลย นะครับ อืม ไม่เค็มนะครับ ไม่เค็ม มีความหวานจากเห็ด อืม น้ำพริกกะปิลงตัวครับ ซื้อเขานะครับ ซื้อเขาน้ำพริกกะปิสิบบาท ไม่ได้ตังค์กินเองครับ มาครับผมน้องมาไรให้เด้อ ใครไม่กินพริกกะปิก็ไม่เป็นไรนะครับนะ อืม นี่ อย่า แหวกปลาก่อนพี่น้องไม่ได้กินหลายวันแล้วครับไม่ได้กินนานแล้ว ปลาฉบะ เนื้อแน่นแน่นเต็มคำแต่ระวังก้างด้วยนะครับ กินปลา อือหือ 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 อือหือเนื้อปลาฉบะ ก็มีความนุ่มเนาะ เหมือนกินปลาทูตัวใหญ่นะ เหมือนกันครับ อือหือชอบ ก็ ไม่ได้กินดีอะไรมากมายนะครับนะ เมื่อวันกินมาม่า นะครับ ไข่ทอด ทีแรกเมื่อเช้าตั้งใจว่าจะทอดไข่นะครับ คิดไปคิดมาเห็น กับข้าวนึกอยากกินไม่ได้กินหลายวันแล้วนะครับ ก็ให้รางวัลตัวเองบ้างสงสารตัวเองครับนะทำงานเหน็ดเหนื่อย ผมหนัก ก็ใช้บ้างนะครับนะ ไม่ได้คิดมากนะครับ เผื่อไว้เกิดอึดอัดพรุ่งนี้ไม่มีลมหายใจขึ้นมาเนี่ยไม่มีใครรู้ได้นะครับนะว่าผมจะไปวันไหน เราก็กินไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวไม่ได้กิน <laughs> อือหือ แต่ก็ไม่ได้กินทุกวันนะครับ เพราะผมไม่รีบไป คาดการไว้เฉยนะครับ อืมอืม อืมอืม แล้ว เห็ดก็ใส่ตับ อืมอืม ตับเขาเซลครับ ตับเขาเซลนะ คือมันหลายวันแล้ว แล้วก็เซลถูกๆอือหือ นะครับ อือหือแซ่บจดจวด แซ่บๆนัวๆล่ำๆลอยๆ ก็อย่าลืมนะครับ อากาศเปลี่ยนก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับนะ อือ ยังไงรักคนอื่นก็อย่าลืมรักตัวเองด้วยนะครับ มาครับ อืม ตับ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  อืม เสริมแคลเซียม ให้กระดูก ด้วยการกินตับ อืม แตงกวาหวานๆกรอบๆอืมอืม อืม มื้อนี้อาหารผม ไร้ซึ่งไขมันนะครับนะ ปราศจากไขมัน มีก็มีไขมันปลา ครับ เฮ้ เพื่อสุขภาพนิดหน่อย ต้องรักตัวเอง นะครับ เพราะไม่มีใครมารักเรา แต่ตัวเรารัก เรารักตัวเองนะครับเนาะ เฮ้เฮ้บ่าวไรอย่าให้กิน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 มาแซ่บๆนัวๆไม่ได้หาเห็ดโคนนะครับนะตรงเนี้ย เออไม่ได้อยู่บ้านครับเนาะ ก็หากินเมืองเนี่ยดีแล้ว มันไม่ใช่มันจะได้ทุกคนนะครับเนาะ อืม เพราะขึ้นชื่อคำว่าเห็ดโคนนะครับ เห็ดคน คนหลายครับ มีแต่คนหาครับ ไปช้าก็ไม่ทันกินนะครับ ไปช้าก็ได้แต่เศษที่ซากเขานะครับนะ อืม อือหือ สุดยอด อืม ครับคลิปนี้ก็เอาไว้ที่นี้นะครับยาวไปสิบนาทีแล้ว ก็อย่าลืมช่วย กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทิดโยด้วยนะครับพิมพ์คอมเมนต์พิมพ์ เข้ามาพูดคุยทักทายกันนะครับสวัสดีครับท่านคนมีความสุขมีความเจริญร่ำรวยมีเงินมีทอง มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงกันทุกคนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย